เมื่อครั้งที่แล้วเหล่าบรรดานักล่าฝัน แฟนคลับ และจิตอาสารุ่นเล็ก รวมหลายร้อยชีวิตได้ร่วมกันฟื้นฟูบูรณะทั้งวัดและโรงเรียนวัดเกาะเลิ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนสะอาดหมดจดกันไปแล้ว แต่ภารกิจของพวกเขาไม่ได้สิ้นสุดลงแค่นั้นนะคะ เพราะว่ายังเหลือภารกิจสุดท้าย ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ นั่นก็คือ การนำรายได้ส่วนหนึ่งจากคอนเสิร์ตกรุงศรี AF All Seasons มาช่วยฟื้นฟูและสร้างให้ชุมชนนี้สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เหล่าจิตอาสาล่าฝัน และกองทัพแฟนคลับจึงได้ยกขบวนกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อทำภารกิจปิดท้ายให้สำเร็จลุล่วง แต่ตลอดทั้งวันนี้พวกเขาจะต้องเจอกับงานอะไรบ้าง และจะผ่านพ้นไปได้อย่างไร ตามลุ้นตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเขาทั้งหมดได้ ในตอนนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการทำดีให้พ่อดูนะครับ เป็นตอนพิเศษตอนที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันที่ชุมชนวัดเกาะเลิ่งอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราดำเนินโปรเจกต์มา 2 รอบแล้วนะครับ เป็น 2 เฟส ซึ่งเฟสแรกเนี่ยเราก็ไปทำ research ข้อมูลว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างให้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นนะครับ ไปซ่อมแซมตรงไหนได้บ้าง แล้ววันนั้นเราก็เอาถุงยางชีพอะไรไปให้คนบางส่วนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยด้วยนะครับ แล้วก็เฟส 2 ที่ผ่านมาเราก็ไปทำความสะอาดไปทำอะไรต่างๆนะครับจนเนี้ยวันนี้จะเป็นเฟส 3 แล้วแล้วก็มีน้องๆ AF เนี่ยมารวมตัวกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไปพร้อมกัน เพื่อที่จะไปร่วมกันทำให้ชุมชนเนี้ยใช้ชีวิตคงอยู่ได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นในระยะยาว ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีทั้งแบบว่าการเอาบ้านลอยน้ำส้วมลอยน้ำไปติดตั้งแล้วก็ไปทำสวนหย่อมไปทาสีใหม่ด้วย ซึ่งวันนี้นี่ก็นอกจากพวกเราชาว AF หลาย ๆ คนแล้วเนี่ยยังมีทั้งทีมงานแล้วก็กลุ่มแฟนคลับอีกเป็นร้อยๆชีวิตนะครับ มาร่วมกันทำภารกิจทั้งหมดนี้เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันครับ
วันนี้พวกเราก็จะมาช่วยกันฟื้นฟูโรงเรียนที่วัดเกาะเลิกจังหวัดอยุธยานะคะ ก็มาในนามของแฟนคลับพี่นัทศักดาทรนะคะ ก็ดีใจอะคะเพราะว่าภูมิใจแล้วเราคิดว่าเราก็เป็นแค่กำลังเล็กๆกำลังหนึ่งที่พอจะช่วยเหลืออะไรตรงนี้ได้เราก็พยายามค่ะ
ครับก็จาก2ครั้งที่ผ่านมาที่ทาง AF และก็แฟนคลับได้มาช่วย เรียกว่าบูรณะฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดที่โรงเรียนวัดกระเลิงแห่งนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วยขัดช่วยล้างทั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ทั้งอาคารเรียนของโรงเรียนวัดกระเลิงแล้วก็ทั้งศาลาการประเรียนแล้วก็โบสถ์ของวัดกระเลิงเมื่อครั้งที่2นั่นนะครับก็แบ่งกันช่วยกันทำความสะอาดอะไรจนเป็นที่เรียบร้อยสวยงามขึ้นมาเกือบจะดีเหมือนเดิมแล้วครับ
พอก้าวเท้าลงจากรถปุ๊บเหล่า AF ของเราก็ไม่รอช้ารีบนำขบวนแฟนคลับเดินหน้าเข้าวัดทำบุญเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการลงมือฟื้นฟูในวันนี้
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ เป็นที่น่าอนุโมทนาที่ทุกท่านมีน้ำใจมีจิตเป็นกุศลในการช่วยเหลือ
เมื่อรับศีลรับพรจากเจ้าอาวาสวัดเกาะเลิงเพื่อเป็นสิริมงคลกันไปแล้วเหล่าจิตอาสาของเราก็กระจายกำลังออกเป็น3ทีมอย่างรวดเร็วโดยทีมที่1รับผิดชอบทาสีและเพ้นสีภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวมทั้งทำสวนหย่อมด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทีมที่2รับผิดชอบทาสีอาคารเรียนโรงเรียนวัดเกาะเลิงและทำสวนหย่อมด้านหลังอาคารเรียนและทีมที่3รับผิดชอบทำสวนหย่อมบริเวณหน้าอาคารเรียนและด้านข้างเสาธงโรงเรียนวัดเกาะเลิงค่ะ
ครับหลังจากที่เราไปถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แบ่งทีมกันมาตามจุดต่างๆ ตามหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งทีมนั้นเนี่ยก็รับผิดชอบศูนย์เด็กเล็กนะครับ ตอนนี้แฟนคลับก็กระจายตัวกันแบบว่าช่วยทาสีกำแพงด้านนอกก่อนนะครับ ส่วน เหล่าศิลปินเนี่ยทั้งนัททั้งพัชชาน้องปออะไรเนี่ยก็กำลังแบบว่าร่างรูปข้างในนะครับ เป็นตัวการ์ตูนเป็นลายอะไรต่างๆ ที่เดี๋ยวเราก็จะมาเพ้นท์กันครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมกับออฟก็ได้มายืนอยู่จุดรับผิดชอบของพวกเรานะฮะของทีมเรานะฮะซึ่งวันนี้เขาแบ่งเป็น3ทีมเราเป็นหนึ่งใน3ทีมที่ดูแลโซนนี้ครับคือโซนห้องเรียนตึกเรียนครับผมกำแพงต่างๆนานานี้เขาได้มาทาสีไว้ก่อนแล้วแต่เป็นสีใสนะครับเป็นสีรองพื้นนะฮะหน้าที่ของพวกเราและแฟนคลับทุกคนครับก็คือทากำแพงทุกอย่างยกเว้นตัวการ์ตูนครับ
ครับ ครับ ใช่ อืม ครับ ครับห้ามจะไปเลอะเลยครับไม่ได้
ถูกต้องครับผมสีที่เราจะทานี่ครับสีส้มโอ้ยเห็นไปถึงเชียงใหม่
เว้นไว้ ถูกต้องและนี่เขาได้ลงสีใสเอาไว้นะครับ
นะฮะ ครับผม
อันนี้เพื่อที่จะให้สีเนี่ยมันดูดซึมได้ดีกว่าสีที่เราทารองพื้นสีขาว
ใช่ คือพูดง่ายเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นว่างั้นนะครับผมซึ่งก็รอติดตามดูครับว่าหลังจากการทาสีจะออกมาสวยงามขนาดไหน่
ใช่แล้วนะครับ ใช
นะครับผม
ชั้นล่างนี่ห้องเรียนน้องๆเลยด้วยนะ
เมื่อกี้เราให้น้องๆออกไปเลยวันนี้น้องๆไม่ต้องเรียนโดดเรียนกันไปเลย
<laughs> ครับผม
นะครับเพราะเราจะทาสีให้น้องๆ
เอาละครับลงมือ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้เราก็เป็นกลุ่มที่3นะครับที่เราจะมาทำงานในวันนี้
ถูกต้องครับ
หน้าที่ของเราคืออะไรพวกเรา
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ทำพื้นที่ให้ดูน่าอยู่สะอาดสะอ้านแล้วก็มีแต่ความสวยงามมีต้นไม้มานะครับซึ่งเราได้
ทำสวน
professional ลุงอะไรครับผม
ลุงสุวิทย์ครับ
ลุงสุวิทย์นะครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ
แต่ว่าให้ลุงหน่อยแล้ว
แฟนคลับมาอยู่ใกล้ๆหน่อยเร็ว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  เอ๊
ลุงหล่อมาก ลุงหล่อมาก
ฮะ ลุงใจก็หล่อมากด้วย
ใช่ครับผม
เราจะให้ลุงวิทย์สอนดีกว่านะฮะวิธีการปลูกต้นไม้ให้สวยงามแล้วก็ให้อยู่แบบยาวนานต่อไปต้องทำยังไงกันบ้างฟังนะครับทุกคนนะครับเราจะได้รู้วิธีการปลูกครับ
ครับ
ครับผม
ครับจาก step แรกนะครับเกลี่ยทรายให้เรียบพอประมาณก่อน
ครับ ครับผม ฮะ
เสร็จแล้วก็เอาดินลง
เอาดินลงกลบหน้ามัน
เสร็จแล้วก็ช่วยกันไปขนหญ้ามาเรียง
อ๋อก็คือเราจะปูหญ้าลงไปใช่ไหมครับคุณลุง
อย่างที่เป็นตัวอย่าง ครับ ปูหญ้าก่อน
ปูหญ้าก่อน
แล้วจาก step ต่อไปก็ จะออกไอเดียเองหรือไม่
ก็ได้ว่าจะปลูกต้นไม้ตรงไหนเอาลงตรงไหนใช่ไหมฮะคุณลุงครับ
ครับครับออก step เดียวต้นไม้อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปแอบดูได้ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างและควรจะลงตรงไหนถูกไหมฮะ
ครับ ลงตัวไหนครับ
แต่ขั้นแรกง่ายๆครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าเอาทรายมาลงใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ใช้ดินลงแล้วก็เอาหญ้าลงแค่นี้เสร็จงานละ
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เปล่า
แค่นี้ก็ได้เพราะเนื้อที่เราเยอะมากแล้วคุณรู้ไหมนี่ฮะพื้นที่ของเราครับที่รับผิดชอบครับซ้ายขวาของเสาธงนะฮะ แล้วหน้าอาคารเรียนด้วย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะไม่เป็นไรทีมเรามีแท็บอยู่
แบ่งเหมือนกันแกล้งดูทีมพี่นัทศักดาธรทำอะไรครับ
ทำอะไรครับ
เข้าไปเพ้นอยู่ในเย็นๆ อยู่ในโรงเด็กเล็ก
นี่เขาเอาอะไรมาวัดเนี่ย
ฮะ
แมนไงเห็นเราความตัวใหญ่ของเราครับ
เลยใช้ความแมนของเราทั้งหมดอยู่ตรงนี้ไงล่ะครับพวกเรา
ผมไม่แมนอ่ะ ผมไม่แมนคน
แมนหน่อยแมนหน่อย แมนสบายมากเลยครับพร้อมยังครับพวกเราครับ อย่างงี้ไปสู้ๆเลยเย้